สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน เมนูเกาหลีเด้อมื้อนี้ซุปซุป ซุปหน่อไม้บ่เป็นซุปจังซั่นดอกพี่น้องบ่เล่นบ่เล่น เว้าหยอกเว้าหยอกซื่อๆเด้ได้หม้อใหญ่ๆเลยเด้มื้อนี้แหวนเพชร ซุปให้อีกแล้ว เอาน้ำจักหน่อยกัน มามามาพี่น้องเอาห้อยหนาจังหน่อย นี่ คุยคำใหญ่ๆน้ำกันโลดพี่น้องมามาพี่น้องลงมือโลดจ้าทำพิธีแล้วแล้วคือเก่าหั่นล่ะ ข้าวเหนียวกันหนึ่งเองไม่ไหมปุ่น หอมห้วยห้วยควนท่วมท่วมอยู่ มามามาพี่น้องมาปั่นคำใหญ่คำใหญ่ๆน้ำกันโลดจ้าว่างไหนบนนอตีลังกาบ่นี่ โอ้มามาแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า มื้อนี้คุยคุยคุยโอ้ย ผักก็สิได้ผักนอกผักนอกไปตลาดกาฬสินธุ์อีกแล้วพี่น้องตลาดลาวมาอีกแล้วผักกาดหญ้า กินกับ ซุปหน่อไม้นี่สุดยอดแล้วเด้ผักกาดหญ้าเมนูซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้ว้ายแซ่บๆมามามาพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ไปเล่นดินทางไหนมาเนาะคือติด
นี่ไข่
บ่ได้กินโดนแล้วแต่สมัยเด็กน้อยจำได้คำนึง
ไข่ แม่ใครกินไข่เพิ่นว่า
พี่น้องจำไข่ก่อนคำแรกอืม จับ
ใส่น้ำปลาใส่รสเออไม่ใช่
ไปเลยดีนะ
ไม่ใช่ ผงชูรส สดีนัว
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยกินสองหน่วยก็ไปโรงเรียนกับน้อง ไข่ต้มใส่ก้นมาหนึ่งแล้วก็แล้ว หนึ่งเขายังสบ อืมคุยข้าวยังไงใส่เลยพี่น้อง อืม หอม
เอาอันเออ
อืม
ว่าไง อืม
หน่อไม้แม่ฝากมาให้คือเก่า
ง่ายง่าย
อืม ผักกาดหญ้า แซ่บๆคือเก่า
หอม
อืมแบบ เมนูบ้านเฮาบ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีกแล้วพี่น้อง
เหมือนจะไม่อร่อยแต่อร่อยนะ
อืม แฟนเพจนางว่า นางบ่เคยกินซั่น บ้านบ้านนางว่ากิน บ้านบ้านนางสิกินอาหารแบบ ไทยๆออกทางไทยได้ล่ะ
มันจะปลาร้า
ฮะกินแต่ปลาร้า อันเนื้อออกมาบ่เป็นเกลือเลย อืม
อืมอร่อย อืม
เลยผักดอกหนอกมาเนาะ
น้ำเต็มเลย
ผักหนอกกับสุดยอด คุยคำยังไงพี่น้องแซ่บ น้องใหม่แม่ แม่ส่งหายคือเก่า อืม หอม ผักหนอกก็หอม จำตรงไข่ จำยำใดแหวนเพชรกะเลียวเบื้องหน้าอย่าเท่าคุยเบิด อืม
กินคำใหญ่แท้
กินข้าวยังไงฝากกินข้าวยังไง ผักกาดยาน เพิ่นก็เก็บมาไก่ ส่วนมาหอนเฮาไปร่นเบิดเดี๋ยวตะกัด <laughs> จะกินยุ่ยๆ แซ่บแซ่บ <coughs> มาแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องทางไก่ทางไก่ ประเทศไทยแล้วก็สปปลาว <laughs> ซุปเองเด้อ บ่ได้ไทยอัน ขั้นตอนการซุปกับขั้นตอนการเผาให้สู้เบิ่ง แซ่บ แต่เรื่องอาหารอีกแล้ว
มาปุ๊บมันก็บ่ได้กินข้าวเดี๋ยวนี้
ต่างๆปลุก <laughs> พอกับแม่เราเรื่องเตียงต่างๆแอะแอะแอะเอิ้น ปลุกนึกว่าสิเอิ้นเฮาขึ้นเตียงก็เฮาสิอุ้มขึ้นเตียงมันบ่ขึ้นนั่งเบื้องหน้าเอ้า
บ่ตื่นได้แล้ว <laughs> ได้นักหนา มันจะเอาข้าวเหรอไม่ให้พ่อ ไม่เอาเหรอ
โทรเมื่อบานมาหั่น น้องว่าน้ำรวดที่รวดแดนอยู่
หืม
ฝนตกแห้งน้ำรวดบางหมองกระทั่งขาดไม่รู้สนุกสารเล้งไป อืม พ่อไปใส่ด่าง แม่ก็ไปหาก้นมันอีกแล้ว
มันเทียน
อืมมันเทียนมันนก ใส่ ปุ่นข้าวสากเลย อืม อุ้ยคำยังไงล่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีบ่ได้กินโดนเลื่อน สอนตัวใจ อู้อู้ใส่ผักอีตูหอมๆอู้หน่อไม้
อูภาษาไทยเรียก
ต้ม อืม
โอ้ยร้อน
ก็ต้องไปได้เติมเนี่ย <laughs> จับ เฮ็ดอิหยังก็แซ่บ เฮ็ดอิหยังเฮ็ดอิหยังก็แซ่บ
คนมีฝีมือ
เสน่ห์ปลายจังหวะ เขาเห็นในคลิปอ่ะ ถ้าหน่อไม้ที่ไหนเยอะๆน่ะ เขาจะเผาแล้วก็เสี้ยนไว้ตากแดด เก็บไป อืม คุยใช้ผักละแหน่ตะละแหน่ หอมๆ
ทำมาแหละ
สิบบาท
มันเก็บยากอยู่ดิ
อืม
คนล้างยัง
ไม่นาน
คนล้างยังว่ายากเลย
เออ หาเขาจับ กินกันยังง่ายเลยเนาะ
ก็ต้องใส่อันนี้ไหมถุงมือไหม
จับว่ะ เห็นบางที่เขาก็ปลูกขายได้เนี่ย สิบบาทกับพ่อเธออยู่
มันเก็บยาก
อืมมามามา กวมไป อืม เขาเบิดเครื่องกล้องอะ นัว นัวลึก
รสชาติเป็นไง
ที่ออกหอมหอมหอมข้าวคั่ว หอมหอม หอมกินต้มหอมอันนี้ใส่หลายหอมเลยเนี่ย หอมเปรย์หอมซี่ต้นหอมหัวหอม
เหมือนลาบเนาะ
อืม
แต่ไม่ได้ใส่มะนาวนะ
บางบางมองบางบ้านมันจะใส่บักนาวน้ำแต่แต่กันที่ว่าว่าไปแล้วก็ว่า
อืม
ลาบน้องใหม่ก็ได้ แต่ว่าบ่มีคนเอิญ <laughs> เนาะ
เขาเรียกซุป
อืมเขาเท่าเอิญซุป แต่ว่าใส่ใส่เครื่องแบบเดียวกันกับลาบเลยเนาะ
อืม อืมอืมอืม
โอ้ จะกลัวตากันเด้อ
ถ้าใครอยากได้ไปซื้ออยู่ตรงไหนครับ
หน้าสนามกีฬา เคหะบางพลี ไปตามตลาดทั่วไปบ่ค่อยมีหรอก มีแต่วันอาทิตย์ ไปซื้อปิ้งปลากดมานั่นน่ะก็ได้เห็น อืม คนเขาพี่น้อง สวดจ้องมาหัน หนึ่งหอนๆเนาะ ตอนแรกกันแหวนเพชรนั่งว่าซื้อมาโลสีข้านหนึ่งคนว่าไปไปมาโอ้หนึ่งดีกว่าคนว่า
เดี๋ยวมันไม่หมด เดี๋ยวข้าวไม่หมด เหลือต้องมาทั้งแล้ว
แต่ว่าเขาเจ้าสิเบิดละ อืม เบิดแล้วพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวไปแลกข้าวเจ้า
แจกกับผู้ใดล่ะ
แม่ไง
อ๋อเออตักไปสักคืน รวยคืนเดียว รู้หรือบ่ แซ่บ คุยจนเบิด หยอดไม่อีกไงเนี่ยเนาะ
ยอดอีกอย่างก่อน ยอดอะไรนะ
ยอดมันจริงๆก็ใหญ่อยู่
มันก็มีใหญ่มีเล็กไง
อืม
โตไม่ทัน
มันก็เพิ่มสวย
อืม
อืม แจกกัดกิน อืม จ้าพี่น้องเบิด กินต่างบ่เสือกินเออกินละกินต่างก็บ่เหลือกินเตือก็บ่อิ่ม
คืออะไร
เอา แค่ก็ ตื่นแต่เช้ามาปลุกหมู่แล้วก็นอนบ่
น้ำเปล่ามือ
ไปจ้าพี่น้องมื้อนี้เมนูซุปหน่อไม้ผักกาดหญ้าหอมๆข้าวฮ้อนๆแซ่บๆคือเก่าจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเราติดตามว่าหมู่เฮาสิพาไปกินหยังไปเฮ็ดหยัง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายข้าวติดมือ <laughs> เยี่ยม